ลาม
มันเซอร์ไพรส์ทั้งคนทำและเซอร์ไพรส์ทั้งเจ้าของวันเกิดเลย
แล้วเธอคือห้องต้นเหตุเธอรู้ไหมต้นเพลิง
ถูกถูกต้อง
คุณคือต้นเพลิง
ต้นเพลิงนะ
เออต้นเพลิงต้นเพลิง
เออ
เออ
จริงแล้วก็แบบว่าต้องเสียเสียค่าใช้จ่ายเตียงไปเสียโต๊ะไปประมาณสี่ห้าหมื่นนะคะ
อืม ประมาณ อืม
เรียบร้
ก็ดี
กะจะ
อย
มันไม่ไปลาม
เซอร์ไพรส์เกือบ
หลังๆเพื่อนคนนั้นก็จัดวันเกิดก็ไอ้กินข้าวพอ
เป็นไงฮะ เออ
ไอ้กินข้าวพอ
ไม่ต้องเซอร์ไพรส์
ไอ้ร้านอาหารนะไอ้ไม่ต้องมานะบ้านเวิร์นอะไรไม่ต้อง
ตอนนี้นอน
เออ
คือครั้งหนึ่งเนี่ยเคยทำเซอร์ไพรส์ ให้เพื่อนสนิทเพื่อนรักมากเราก็โรยโรยพวกดอกกุหลาบตามทางขึ้นมาให้นางให้น
อืมแม่
อื
างใส่
มเอ้ยมัน
แบบใส่บอลลูนลูกโป่ง
อ่า
สวยงามอืม
ลูกโป่งแล้วก็จะมีผู้ผู้ที่เป็นเหมือนวันเกิดอะที่แบบปุ้งปุ้งได้อย่างเงี้ย
เออ ครับ
อ่าเปเปอร์ชูต
แล้วก็มี paper chute มีพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติด
อืม
candle เป็นเทียนที่มันวางตั้งๆอย่างเงี้ยวางให้นางแล้วก็
อืม
Happy Birthday อะไรเงี้ยกะว่าอย่างนั้นเลย
อืม อ่าภาพสร้างไว้อย่างนั้น
แต่ใช่ภาพสร้างไว้คิดกันว่าเพื่อนๆเฮ้ยมันต้องดีแน่เลยเว้ยเดี๋ยวมันต้องเซอร์ไพรส์แน่เลยเว้ยเพื่อน
เออ อืม
สักพักก็โอเคดีตอนเริ่มเฮ้ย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 พอไปถึงข้างบนปุ๊บ ไฟไหม้
เอ้า
ไฟไหม้ไอ้ที่ paper chute วางอยู่ข้างๆที่เทียนมันไปเหมือนแบบไปเกี่ยว
อ่า
อ๋อเหรอ
โดนเส้น
เออ
แล้วมันก็ไหม้แล้วมันก็ไหม้ไปถึงยันเตียงนอนและผ้าห่ม
โอ้เป็นบ้านหรือเป็นคอนโด
เป็นบะเป็นคอนโดเป็นคอนโด
อุ้ยตาย
เออ
แล้วก็ดับไอ้ก็ตกใจเพื่อนไอ้ก็ตกใจแล้วคือเจ้าของวันเกิดก็ตกใจแล้วคือ ทุกคนก็ตกใจแล้วคือทำยังไงรู้ไหมก็คือมีถุงกระดาษใหญ่ๆอันนึงมีหมอนมี ถุงมีกระดาษมีปากกา ก็คือช่วยกันพัด
โอ้โห
พัดน่ะพัดพัดหรือตบให้มัน
พัด พัดไฟพี่หอมพัดไฟเพราะมัน
ให้มันก็ติดขึ้นนะดิ
ใช่มันก็ติดขึ้นไงพี่
อ๋อ
เออ
ใช่มันก็ติดขึ้นไงแล้วคือมันก็ฟูขึ้นมาแบบว่าเต็มหน้าเลยแล้วคือแบบทุกคนก็แบบยิ่งตบยิ่งแบบยิ่งพัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ยิ่งตบยิ่งไหม
ยิ่งพัดมันก็ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น
ยิ่งใช่
อืมอืม
ก็สรุปว่าไหม้ไปครึ่งเตียงค่ะ
อืม
แล้วมันดับได้ไงอ่ะ
ก็สุดท้ายก็ดับด้วยกัน ตบ
ตบต้องตบมัน
อืม
ใช่เพราะว่าแบบตกใจกันมากเลยไม่เคยเห็นแบบไฟมันฟูขึ้นมาเยอะขนาดนั้นไงเรา
โอ้ดีนะมันไม่ลาม
มันเซอร์ไพรส์ทั้งคนทำและเซอร์ไพรส์ทั้งเจ้าของวันเกิดเลย
แล้วเธอคือห้องต้นเหตุเธอรู้ไหมต้นเพลิง
ถูกถูกต้อง
คุณคือต้นเพลิง
ต้นเพลิงนะ
ต้นเพลิงต้นเพลิง
เออ
เออ
จริงแล้วก็แบบว่าต้องเสียเสียค่าใช้จ่ายเตียงไปเสียโต๊ะไปประมาณสี่ห้าหมื่นนะคะ
อืม ประมาณ อืม
เรียบร้อย
ก็ดีมันไม่ไปลาม
กะจะเซอร์ไพรส์เกือบ
หลังๆเพื่อนคนนั้นก็จัดวันเกิดก็ไอ้กินข้าวพอไอ้กินข้าวพอ
เป็นไงฮะ เออ ไม่ต้องเซอร์ไพรส์
ไอ้ร้านอาหารนะไอ้ไม่ต้องมานะบ้านเวิร์นอะไรไม่ต้อง
ตอนนี้นอนได้แค่ครึ่งเตียงเท่านั้นเพราะไหม้
เออ
ครึ่ง
ใช่
ไปครึ่ง
เตียงใช่ไหมครึ่งเตียงค่ะ
ข้อต่อไปค่ะ
ครับผม ไปครับ ไปอีกหน่อยนะ
ไปไง
คนฮอตครับ
คุณเนี่ยเป็นตัวแม่ในวงการที่แบบ ผู้ชายในวงการเนี่ยเขาจะมา ปล่อยขนมจีบคุณเพราะความสวยเนี่ย
เออเออ
เยอะมากใช่ไหม
อืม
ก็ มีบ้างค่ะ แบบรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมฮะอะไรเงี้ย
เยอะแหละ เอ อเขาจะเข้ามายังไงในคำพูดคือมาในไดเรกเหรอ
เออเออ
ส่วนใหญ่
จะทักยังไง
ส่วนใหญ่จะ ดี เอ็ม
เออ
ลักษณะ ดี เอ็ม มาแบบจะไม่ค่อยแบบออกตัวแรงเท่าไหร่
อืม
อืม
จะออกโปรยๆหยอดๆแบบ เออชอบนะคะแบบอะไรประมาณเนี้ย
อืมเขาคือสเปคมหาชน
เหรอ
และยิ่งตอนที่เขาเล่นหนังเขาน่ารักมากแบบตอนนั้นคือ
ใช่ใช่
ใสๆ
ใส
เอ
อืม
ๆสิบสิบปีที่แล้ว
อ ยังดูไม่มีพิษไม่มีภัย
ตอนนี้พิษส่งรอบตัวเลยค่ะ
<laughs>